ผมเครื่องยนต์สมควรที่จะได้รับแคมตามสเปคนะครับผม นะการดูดอัดระเบิดคายหรือว่าอ่าดูดเข้ามาใช้เท่าไหร่คายออกไปเท่าไหร่นะมันพอหรือเปล่ามันใช้พอหรือเปล่าทุกอย่างมันคือรายละเอียดทั้งหมดเลยนะ เบ้าฝา หรือว่าทางเดินเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่วัดซีซีนะซีซีเราอย่าลืมว่าพี่ครับอ่าไล่น้ำมัน อี สิบ อี แปดห้าเก้าห้าต้องใช้น้ำมันอะไรต้องอ่าอัตราส่วนเท่าไหร่เราอย่าลืมว่าอัตราส่วนของเบ้าฝามันก็ขึ้นอยู่กับที่หัวลูกด้วยว่าเราใช้หัวลูกแบบไหนใช้แคมแบบไหนด้วยนะและน้ำมันอะไรอีกมันไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะแต่มันเป็นทฤษฎียืนพื้นไว้นะครับผมอันนี้ใจความสำคัญเลยนะนะครับสวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ Super Cub บล็อกเครื่องตัวเก่าห้าสิบหกมิลยอดฮิตท่อนตรงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าไล่ยังไงนะครับผม จี สิบ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกแบบสบายๆนะขึ้นแรงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงไล่ยังไงนะครับผมและเดี๋ยวมีคำถามอีกว่า มันใช้เป็นรถทริปหรือรถ touring ได้ไหมเดี๋ยวมาบอกกันเลยว่าต้องทำยังไงนะครับโอเคชุดนี้ก็ไปที่ระยองนะครับผมนี่ นะครับระยอง ใบมันจะอาจจะเลือนๆหน่อยนะนี่นะครับผม ไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ นะนะครับชุดนี้โอเคเราเรามาลุยกันเลยนะครับก่อนอื่นก็แน่นอนเหมือนเดิมเสื้อลูกกิ๊บล็อกสลังแหวนซูมครบนะครับเสื้อลูกตัวนี้นะครับดีมากนะครับผม clearance ดีมากลื่นๆคล่องๆเลยนะครับผมถามว่าทำห้าหกต้องคว้านแข้งไหมห้าหกต้องคว้านแข้งนะครับวัยรุ่นนะครับผมห้าหกต้องคว้านแข้งนะครับนี่ระยะแหวนสูบดีมากอันเนี้ย นะครับต้องคว้านแข้งนะครับผมแล้วต้องคว้านเท่าไหร่ใช่ป่ะอย่างน้อยนะครับผมต้องประมาณห้าสิบเก้าถึงหกสิบสองนะครับแล้วแต่ว่าเราจะทำสไตล์ไหนนะครับผมนะครับแล้วแต่จะทำสไตล์ไหนนะครับโอเคต่อมาก็คือแคมนะครับผมอันนี้แคมพอบูทแคมและแคมเนี่ยสำคัญเลยว่าต้องเลือกให้ตรงตามสเปคบางคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยพี่แล้วแคมเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาแคมห้าสี่เอาแคมห้าห้ามาใส่ได้ไหมหรือเอาแคมห้าเก้ามาใส่ได้ไหมมันใส่มันวิ่งได้แหละแต่ว่าความแรงหรือประสิทธิภาพมันก็จะลดน้อยลงตาม เครื่องยนต์ของมันที่มันจะต้องใช้นะครับผมเครื่องยนต์สมควรที่จะได้รับแคมตามสเปคนะครับผม นะการดูดอัดระเบิดคายหรือว่าอ่าดูดเข้ามาใช้เท่าไหร่คายออกไปเท่าไหร่นะมันพอหรือเปล่ามันใช้พอหรือเปล่าทุกอย่างมันคือรายละเอียดทั้งหมดเลยนะอันนี้คือข้อสำคัญของแคมนะครับผมนะครับ คือแคมของที่ร้านมีตามสเปคอยู่แล้วนะครับแนะนำว่าเลือกให้ตามสเปคมันจะดีกว่าถ้าเราเลือกตามสเปคแล้วเราไม่ต้องไปปรับหาอะไรให้ยุ่งยากเลยถ้า mark ถ้า mark อ่าจานไฟนะครับตรง mark แคมตัวหน้าตรงอย่างนั้นก็จบนะครับผมอ่าแต่สำหรับบางคนที่ ทำไมต้องใส่อ่าเฟืองบิดแคมใช่ไหมบางทีอ่ะเขาอาจจะหาข้อโซ่ไม่ได้แล้วทีนี้มันจะก้ำกึ่งอยู่นิดหนึ่งนะครับโซ่เนี่ยนะครับผมอาจจะ นิดหนึ่งนะครับผมหรือว่าอ่าจานไฟหรือว่าข้อเหวี่ยงเนี่ยอาจจะบิดอยู่นิดหนึ่งมันก็สามารถจะปรับได้ให้มัน mark หน้าหลังตรงแนะนำว่าให้ mark หน้าหลังตรงตาม standard ก่อนเพราะว่าแคมมาพี่ทำไปให้แล้วจะเป็นรถทริปดันโลรถแข่งใช้งานนะเราเลือกแคมมาให้แล้วมันง่ายกว่านะนะครับผมต่อมาก็คือสปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบเลยอันนี้ขดลวดญี่ปุ่นนะแล้วก็ฝาสูบอันนี้เซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ นะนี่นะครับพอทางเดินไอเดียเสีย นี่นะครับทำให้เรียบร้อยแล้วพร้อมขึ้นเคียงเลยนะครับ อ่าแล้วก็อ่าฝาเนี่ยนะครับผมพวกเบ้าฝา หรือว่าทางเดินเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่วัดซีซีนะซีซีเราอย่าลืมว่าพี่ครับอ่าไล่น้ำมัน อี สิบ อี แปดห้าเก้าห้าต้องใช้น้ำมันอะไรต้องอ่าอัตราส่วนเท่าไหร่เราอย่าลืมว่าอัตราส่วนของเบ้าฝามันก็ขึ้นอยู่กับที่หัวลูกด้วยว่าเราใช้หัวลูกแบบไหนใช้แคมแบบไหนด้วยนะและน้ำมันอะไรอีกมันไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะครับแต่มันเป็นทฤษฎียืนพื้นไว้นะครับผมอันนี้ใจความสำคัญเลยนะนะครับต่อมาก็คือหัวหัวฉีดหัวฉีดอันนี้อะไรน้ำมัน อี ยี่สิบ นะนะครับผมจริงๆอ่ะทำรถทริปเนี่ยจริงๆอ่ะแนะนำว่าเป็นแก๊สเก้าห้าดีกว่าเพราะมันมีความชุ่มฉ่ำมากกว่าดีกว่าแต่แล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์คนนะครับผมถ้าไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ แนะนำว่าปั๊มติ๊กแต่ง ต้องมีนะ ห้าจุดห้า บาร์ที่ขายๆไปมันทั่วไปแหละนะครับผมแต่ของที่ร้านรับจบให้อยู่แล้วนะครับผมแพงหน่อยแปดร้อยห้าสิบรวมส่งแต่ว่าจบ บาร์มาถึงนะครับท้ายไม่แฮดไม่แห้งแน่นอนนะครับนะครับอันนี้สำคัญนะผมท้ายแรงๆแน่นอนนะครับมีส่วนผสมสำคัญมากนะทุกอย่างมันคือองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเลยนะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งก็ต้องมีหรือว่าปั๊มติ๊กแต่งพวกนี้ก็ต้องมีมันคือองค์ประกอบควบที่ทำให้รถเนี่ยเราของเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ประเก็นเนี่ยพี่แถมให้นะครับอันนี้พี่แถมให้เฉพาะเลยนะครับน้องคนนี้สั่งแล้วหายไปเลยนะพี่ก็งงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถามว่าเรือนต้องใช้อะไรแนะนำว่าเป็นเรือน ซี บี อาร์ นะครับปากเดิมเลยนะครับสามสิบนะครับผมสามสิบมันค่อมสามสิบเอ็ดนั่นแหละนะครับผมจริงๆอ่ะนะครับผมก็ใช้ปากเดิมเลยไม่ต้องคว้านไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะครับปากเดิมเลยนะครับผมแล้วก็คอลีก็แต่งเอาแล้วก็อย่าลืมเป็นกันความร้อนหรือแมกกาไลท์กันความร้อนก็ได้นะครับผมนะครับเพื่อกันความร้อนระหว่างฝาสูบกับ คอลีดเพราะคอลีดเป็นมีเนียมใช่ไหมนะนั่นนั่นคือข้อควรระวังนะครับผมส่วนระบบชุดคลัตช์อย่างน้อยถ้าเป็นคลัตช์เท้าก็ต้องเป็นคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าใส่ร้อยสิบไอของที่ร้านก็มีพันสี่ลมทรงแล้วก็เซตค่าสปริงให้เรียบร้อยเลยนะครับผมท่อนล่างเดิมโรงงานเลยก็ได้นะครับสไตล์เนี้ย เดิมโรงงานเลยก็ได้หรือว่าใครอยากหมกชักสามมีชุดแบบนี้เหมือนกันวัยรุ่นจะหมกชักสามนะครับหลายคนเลยเดี๋ยวมาให้ดูแล้วกันเออนี่มีอีกเยอะเลยที่หมกชักสามแล้วก็ ที่สำคัญก็คือพวกจานไฟพวกนี้ไม่ต้องล้างไม่ต้องกลึงไม่ต้องอะไรเลยถ้าสไตล์รถทริป touring ของที่ร้านนะครับผมนะครับทีนี้ก็ส่วนสเตอร์ถ้าเราอยากได้ความเร็วหรือ จี พี เอส อ่ะรถมีมีล้อมีทรงลงล้อลงขอบเนี่ย จี พี เอส มันทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วนะนะครับผมแต่ถ้ารถ touring อาจจะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้เพราะมันมีน้ำหนักบางคันมี rack ด้วยมี rack ก็คือการล้มอ่ะนะครับผม rack เกาะอกนะครับผมเกาะอกนะครับรอบคันเลยนะครับหรือบางคนก็มีตะแกรงท้ายอีกนะครับเพราะว่าชุดแบบนี้ทำมาเยอะนะครับผมไม่ใช่ว่าห้าหกจะวิ่งไม่ได้นะรถทริป touring อ่ะพี่บอกให้อยู่ที่ว่าเราจะ งบเราเนี่ยแหละมันอยู่ที่งบเราเนี่ยแหละนะครับผมแต่อายุการใช้งานหรืออะไรอ่ะมันก็ไม่ได้มันไม่ได้สั้นนะจริงๆอ่ะมันอยู่ที่การดูแลเราเออถ้ามีเสียงอะไรดังผิดปกติดังก๊อกแก๊กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ควรตรวจเช็คตรวจทานไม่ใช่ว่าพอดังแล้วก็ยังฝืนขี่ยังไงก็พังรถเดิมก็พัง นะครับส่วนทีนี้เรื่องท่อนะครับผมอ่า ใส่ท่อนะครับคอท่อนะครับผมยี่แปด สามสิบนะครับเข้าจุกสามสิบเอ็ดหรือสามสิบก็ได้นะครับไส้ท่อนะครับผมสามสิบสองหรือสามสิบสามนะครับออกจุกสามสิบสามหรือสามสิบห้าห้ามเกินนี้นะครับผม แล้วก็หม้อกรองเนี่ยจะใส่ปักแตแล้วก็หมกเข้าไปในกองเลยก็ได้นะครับปักแตยาวแล้วหมกไปในกองเลยก็ได้ผ้ากองไม่ต้องใส่นะครับผมอันนี้ก็สไตล์ touring วิ่งได้ทำมาเยอะชุดแบบเนี้ยทางเหนือทางใต้เนี่ยทำมาเยอะนะครับเอาเป็นว่าทุกชุดพร้อมจัดส่งนะครับผมแต่ว่าชุด kit เนี่ยมันต้องรออยู่แล้วนะครับผมเจ็ดถึงสิบห้าวันอันนี้บอกตามตรงเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่จะสามวันสองวันสามวันสี่วันเสร็จแต่เนี้ยชุด kit แบบเนี้ย อย่างน้อยอ่ะเยอะมากอาทิตย์หนึ่งหลายๆสิบชุดนะครับผมเยอะมากซึ่งทำไม่ทันเลยนะครับเอาเป็นว่าก็อยากสั่งอะไรดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมหรือ TikTok ช่างตู่วัดหานนะครับผมหรือฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมสั่งอะไรสั่งในเฟซได้เลยนะครับผมเฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอเดี๋ยวเข้าไปตอบให้นะครับข้อความมันเยอะมากนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวแถมกาวไว้ให้ด้วยกาวทำประเก็นไปให้ด้วยนะครับผมนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนระยะวาล์วเออลืมบอก ไอ ดี เอเสีย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทั้ง ไอ ดี เอเสียนะครับหรือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้ง ไอ ดี เอเสียมาร์กตัว ที ศูนย์แปดบนตามที่บอกนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนสเตอร์ยึดไว้ได้เลยนะครับผมสิบสี่ ยี่สิบแปดไว้ได้เลยไม่ได้เลยนะครับผมยังไงก็ต้องใช้ประมาณนี้หรืออาจจะต้องสเตอร์ ขึ้นนิดหนึ่งหนึ่งหรือสองฟันอยู่ที่น้ำหนักรถเราดูที่น้ำหนักเราด้วยนะครับผมแต่ความแรงไม่ต้องกลัวนะครับตึงๆขึ้นตึงมือนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับรักทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อไปแล้ววัยรุ่น